ยาเม็ดที่สามนะครับเป็นเรื่องของการ ดีท็อกนะครับเป็นการดีท็อก หรือ การสวนล้างลำไส้ใหญ่นะครับ การสวนล้างลำไส้ใหญ่ นะครับ เป็นวิธีการที่ นำน้ำ ที่ ปรับสมดุลร่างกายเรานะมีความสมดุลกับร่างกายเราหรือมีความเหมาะสมกับร่างกายเรา ใส่เข้าไปในลำไส้ใหญ่นะครับ ใส่เข้าไปในลำไส้ใหญ่แล้วทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็ถ่ายออกมานะครับ เป็นการ เรียกว่าถ่ายของเสีย ถ่ายพิษความร้อนและถ่าย สารพิษสามอย่างออกมาจากลำไส้ใหญ่เราครับ ทีนี้ต่อไปขอ คลิปวิดีโอ ที่แสดงถึงการ ล้างลำไส้ใหญ่ ด้วยครับขอบคุณครับ
คือเราจะกล่าวถึงที่มาและความสำคัญของการที่ต้องทำ ยาเม็ดที่สามเนี่ย ด้วยหรือไม่ครับ
อ่ะเราพูดก่อนก็ได้นะครับ
เออ
พูดถึง ที่มา คำว่า detox นะครับ detox มาจากภาษาอังกฤษเรียกว่า detoxification tox คำว่า tox ตัวนี้ T O X นะครับแปลมาจากคำว่า toxin นะครับ D แปลว่าเอาออกเพราะฉะนั้นการสวนล้างลำไส้ detoxification คือการเอาพิษออกจากร่างกายนะครับเป็นของฝรั่งนะครับ
คือจะมีความสำคัญหรือมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ
ในในชีวิตทุกวันเราเนี่ยเราต้องทำทุกวันไหมอย่างไร
อ่า จริงๆควรจะทำ บ่อยเท่าที่จะทำได้นะครับ
อ๋ออย่างนั้นเลยนะครับ
สองสามวันทำทีหนึ่งสำหรับผู้ไม่ป่วยนะครับ
อืม
ผู้ป่วยควรจะทำทุกวันทีนี้ครับ ทีนี้ ในการทำดีท็อกเนี่ยประโยชน์ของมันนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ เอาอุจจาระที่คั่งค้างในลำไส้ใหญ่ออกมานะครับ ระบายออกมา
คืออย่างทีนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ขอขอแทรกนิดนะบางคนไม่เห็นความสำคัญจำเป็นเพราะระบบขับถ่ายในร่างกายเราเนี่ยก็เขาก็ทำหน้าที่อยู่อะ
อ่า เออครับ
เราจะต้องไปแทรกแซงทำไมอันนี้จะมีเหตุผลอธิบายไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครบสามอย่างแล้วจะอธิบายคำนี้นะครับปัญหาสองปัญหาที่เราจะถามครั้งสุดท้ายเลยก็คือว่าหนึ่ง
อืมครับ
เราถ่ายปกติแล้ว ยังต้องดีท็อกอีกไหม สอง เป็นการผิดธรรมชาติหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิเพราะมีคนเขาจะแย้งนะ
นะ อันนี้จะบวกอาจจะจะเป็นคำถามที่เดี๋ยวจะตอบในท้ายสุดๆนะครับ
อืม อ่า ครับครับ
อันเอาอันแรกก่อนอุจจาระที่ค้างค้างในร่างกายเราเนี่ยในลำไส้ใหญ่เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ถ่าย ทุกวันหรือภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง อุจจาระนี้ถือว่าค้างค้างนะครับ
เกิดการหมักหมมเน่าเสีย
แล้ว เกิดการหมักหมม แล้วร่างกายเราเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่สูงพอมันหมักหมมอยู่นานๆปุ๊บมันก็จะเสียนะครับ
อย่างนี้เรียกว่าร่างกายเราจะไม่สมดุลแล้ว
มีการเสีย อ่า
เนาะ
ทีนี้คำว่าเสียเนี่ย ทำไมถึงเสีย เวลาเราถ่ายออกมาปุ๊บ สิ่งที่บอกว่าเสียคืออะไร มีกลิ่นเหม็นใช่ไหม นั่นแหละคือเสียแล้ว ถ้าเราถ่ายทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงออกมาจะไม่เหม็น
ปกติก็เหม็นอยู่แล้วนะ
ก็ปกติเหม็นเพราะว่าเรา
<laughs> แต่อันนี้จะเหม็นเป็นพิเศษใช่ไหม
เราถ่าย เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม ครับครับ
มันก็จะเหม็นแน่นอน
อืม
ใครถ่ายใครใครไม่ถ่ายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวันมั้งครับ มีไหมครับ ใครเป็นริดสีดวงทวารมีไหมครับ คนที่ไม่ไม่ถ่ายปกติ มักจะเป็นริดสีดวงทวารเพราะว่า ไม่ถ่ายเป็นประจำ สามวันสี่วันถึงมาถ่ายทีนึง มันก็แห้งแข็ง
อ๋อ อันนี้
แล้วเวลาถ่ายต้อง
เป็นที่ว่า
เบ่ง
ก้อนอุจจาระเนี่ยมันแข็งขึ้นใช่ไหม
อ่ามันจะแข็งขึ้นเพราะว่าอยู่ใน
ทำให้เสียดสี
อ่า
มาก
ใช่เราเราต้องเบ่งไง
เป็นเหตุให้เป็นริดสีดวง
มันก็เสียดสีพอเสียดสีปุ๊บลำไส้ใหญ่เราเนี่ยหรือปากทวารเนี่ยก็จะถูก
อืม เอาอย่างนี้จะเข้าใจได้ไหมว่า
อักเสบแล้วก็เป็นแผล
อุจจาระที่มันจะออกโดยปกติเนี่ยยังมีความ นุ่มหรือเหลวพอดีนะ
อ่าปกติ
แต่ทีนี้พอมันค้างค้างอยู่นานๆเนี่ยผนังลำไส้เรานี่จะดูดเอาน้ำที่มีอยู่ในอุจจาระซึ่งตรงนั้นไม่เหมาะควรที่จะดูดกลับแล้วใช่ป่ะ
ถ้า มันจะแห้ง ใช่ อ่า ใช่
จะมีการดูดกลับไป
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยตอนเช้าขึ้นมาปุ๊บเรายังไม่ทันรับประทานข้าว แต่ว่าร่างกายบอกว่าต้องการพลังงานแล้ว ร่างกายจะไปเอาอาหารพลังงานที่ไหน ก็กลับไปดูดซับ พลังงานหรืออาหารจากอุจจาระที่ค้างๆนี่แหละ พอมันดูดเข้าไปปุ๊บมันก็มีพิษเข้าไปด้วย ของเสียค้างๆดูดกลับไปใช้งาน ทีนี้สมองเราเราจะรู้สึกว่าไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายไม่สดชื่นไม่กระฉับกระเฉง แล้วก็จะรู้สึกว่าสมองมันตื้อๆมึนๆไม่ฉับไวอันนั้นแหละคืออาการที่
อืมครับ ครับ
ร่างกายเราไปดูดซึมเอา พิษที่ค้างๆเอาไว้ แล้วก็ส่งไปในระบบเลือดไประบบสมอง
ครับ
มันก็จะเกิดอาการไม่สดชื่นไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบาย
อืม อืม
ตึบมึนสมองมึนมึนตึบตึบ นั่นแหละจะเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าเรามีอาการอย่างนั้นแสดงว่า ร่างกายไปดูดเอาของเสียละนะครับอันนี้เรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็คนที่ไม่ถ่ายบ่อยๆปกติ พอทิ้งไว้นานๆจะมาถ่ายทีก็ต้องเบ่งพอเบ่งนานๆมันก็ ต้องดัน เบ่งก็ต้องดัน เส้นเลือดก็จะดันจนกระทั่ง มันโป่งนะแล้วอุจจาระก็จะแข็งพอออกมาปุ๊บมันก็ครูดมาเรื่อยๆในที่สุดก็จะเป็น
บ่อยเข้านานเข้า
ริดสีดวงทวาร
เออใช่ครับ
นะครับต้นเหตุของริดสีดวงทวารนะครับ
โอ้น่ากลัวนะเนี่ย
อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับเรื่อง อุจจาระค้างๆอันที่สอง เรื่องพิษนะครับ ถ้าเราทานอาหารที่เป็นพิษเข้าไป อย่างสมมุติว่าของที่มันบูดแล้ว เราก็จะเกิดเป็นอะไร ท้องเสีย ท้องเสียปุ๊บเนี่ย ถ้าเราทำดีท็อก ทันที แล้วก็ ถ้าให้ดีเนี่ยใส่ ผงถ่านเข้าไปด้วยสักสักหนึ่งช้อนชาตีให้
ให้ดูดพิษดูดของเสีย
ให้ให้มันเข้ากับน้ำ
ครับ
แล้วก็ทำการดีท็อก และจะให้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชงดื่มด้วยชง
อ๋ออันนี้เป็นเทคนิคก่อนทำดีท็อก
ผงถ่านนี่ดื่ม ใช่
อืม
มันจะระบายพิษออกมาแล้วก็หายภายในยี่สิบนาทีนะครับ
อืม
อันนี้คือพิษของเสียทีนี้พิษของเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ สารพิษที่เราไปกินจากที่เขา ปลูกผัก ใส่สารพิษเข้าไป
มีสารพิษตกค้างในพืชผักอืม
หรือว่า เนื้อสัตว์ทั้งหลายที่มีสารพิษติดมาด้วย อันนี้แหละมันสะสมอยู่ในร่างกาย เราการดีท็อกก็จะทำให้ดึงพิษตัวนี้ออกมาได้นะครับ
โอ้อย่างนี้ก็ช่วยร่างกายเราได้มากเลยนะ
ครับคนที่เป็นมะเร็งแน่นอนเลย สะสมสารพิษไว้เยอะการดีท็อก ก็จะช่วยให้ดึงสารพิษออกมาได้เร็ว นะครับทำให้ร่างกายเราลดสารพิษลงลงได้เร็ว
อย่างนี้อาการกำเริบ
ในในลำไส้เราเนี่ยมันจะส่ง ที่ตับเนี่ยจะส่งสารพิษตรงนี้ออกมาแล้วเราก็
อืม
ระบายออกพอระบายออกปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับมีที่ว่าง ให้ลำให้
อย่างนี้ อาเอก
ตับเนี่ยส่ง
ถ้าอย่างนี้จะสรุปได้ไหมว่าอาการกำเริบของมะเร็งเนี่ยจะลดน้อยลงถ้าเราทำดีท็อกได้บ่อยๆครับครับ
ใช่ครับ มันเป็นการลดพิษ
อืม
ลดพิษ ทีนี้อย่างที่อธิบายไว้เมื่อกี้พอตับมันส่งสารพิษที่เป็นน้ำลงมา เราก็รีบเอาออก พอเราเอาออกปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดช่องว่าง มันก็ทำให้ตับเนี่ยส่งมันได้เร็วขึ้น
อืมครับ
แต่ถ้าขบวนนี้ถ้ามันเต็มเต็มเหมือนกับท่อเต็มเต็มอยู่เนี่ยมันก็ส่งได้น้อยแต่ท่อช่องว่างเนี่ยมันว่างลง ตับก็ส่งพิษมาได้เร็ว
อืม
เท่ากับว่าเราดีท็อกแล้วเราดึงพิษออกจากร่างกายได้เร็วขึ้น
โอ้ก็จะ
เราก็จะหายป่วยเร็วขึ้น
อืมจะช่วยส่งเสริมนะให้สุขภาพเราดีขึ้น
นะครับ ครับผม ครับผม
ครับ
อันนี้อันแรกคืออุจจาระค้างๆอันที่สองคือ สารพิษนะครับ อันที่สาม ความร้อนพลังงานความร้อนที่เกินไป คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีสภาวะ ร้อนเกินไป มีสภาวะของร่างกายที่ร้อนเกินไปนะครับ เพราะว่าเรา โลกเราปัจจุบันความร้อนสูง นะครับไปรับพลังงานความร้อนจากแดด จากเครื่อง
เครื่องเสียง
สมมติคอมพิวเตอร์
เออ
เครื่องยนต์กลไกทั้งหลายนะครับ
แม้กระทั่งอาหารการกิน
แม้กระทั่งอาหารการกินที่เป็นฤทธิ์ร้อน
อืม
ทั้งผักทั้งผลไม้ที่เป็นฤทธิ์ร้อน อย่าง ทุเรียนฤทธิ์ร้อนทานมากๆร่างกายก็จะไข้ขึ้น
เขาเรียกอะไรร้อนในใช่ไหมเออ
ลำไย ร้อนในอันนั้นก็เรียกว่าร้อนใน
อืมอืม ใช่
ลำไยกินมากๆก็ร้อน นะหรือคนที่ เขาเรียกว่าไข้ขึ้น มีความร้อนในร่างกายมากก็สามารถที่จะลดพลังงานความร้อนลดไข้ด้วยการดีท็อกซ์นะครับ อันนี้เป็นอันที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นในการทำ ดีท็อกซ์หรือสวนล้างลำไส้เราจะได้ประโยชน์สามอย่างนะครับหนึ่ง เอา อุจจาระที่ค้างๆออกมา ให้มันถ่ายตาให้มันได้ระบายตามเวลาภายในหนึ่งวันให้มันได้ระบาย นะเท่ากับให้ระบายทุกวันสอง พิษที่เราทานเข้าไป จะได้ ระบายออกมา ระบายออกเร็วๆการเจ็บป่วยจะได้หายเร็วนะครับอันที่สามพลังงานความร้อนหรือสภาวะที่ร้อนเกินไปนะ ก็จะอยู่ในสภาพสมดุลนะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่า คลิปอันแรกได้อย่างอื่น คลิปได้อย่าง โอเคเริ่มเลยครับวิธีการ ดีท็อกซ์นะครับ นี่อาหารจะเข้าทาง ปากแล้วก็ หลอดอาหารไปกระเพาะ นะครับ อาหารเข้าไปทางปาก ผ่านลิ้นไก่ไปเข้า หลอดอาหารไปที่กระเพาะนะครับไปวนอยู่นี่ที่กระเพาะ แล้วก็มีการย่อยสลายมีการย่อยอาหาร แล้วก็ผ่านลิ้นตรงนี้นะครับเข้าสู่ลำไส้เล็กนะครับ
อ่าเข้าลำไส้เล็กก่อน
ในระหว่างนี้
ลำไส้เล็กนี่ยาวนะขดไปขดมาหลายชั้นนะ
ร่างกายก็ ลำไส้เล็กนี่ยาวประมาณเจ็ด เจ็ดเมตรครับ
ครับ
ระหว่างนี้ก็มีการดูดซึมอาหารไปใช้นะครับ
อาหารจะถูกดูดซึมในส่วนลำไส้ลำไส้เล็กเป็นส่วนใหญ่นะอืม
ลำไส้เล็กเป็นเป็นเป็นส่วนใหญ่จะอยู่ดูดซึมที่ลำไส้เล็ก
คือย่อยจนเป็นอนูเล็กๆแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายก็ดูดซึมไป
ครับ แล้วนะครับจะเข้าสู่ลำไส้ใหญ่
อืม
ลำไส้ใหญ่ตรงนี้อยู่ด้านขวามือของเรานะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นอุจจาระแล้วถือว่าเป็นของเสียแล้วแล้วก็ถ่ายออกมานะครับ ระยะความยาวของลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ จากที่ถ้าเรามือทาบนะครับอยู่ตรงนี้ ก็เป็นจุดที่
โอ้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น
เห็นเห็นรูปเมื่อกี้นี่เป็นรูปร่างคล้ายๆตัวกอนะคล้ายๆตัวกอไก่
จุดไส้ จุดต่อกัน
อืม
จุดต่อกันและตรงนี้เป็นจุดอยู่ของไส้ติ่งด้วยตรงนั้นนะครับจากลำไส้เล็กก็สู่ลำไส้ใหญ่แล้วขึ้นมาประมาณห้าสิบเซน ขวางมาประมาณห้าสิบเซนแล้วลงไปประมาณห้าสิบเซนสามช่วงก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ
อืม
แล้วก็สู่ลำไส้ตรงถ่ายออกนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำการดีท็อกซ์บ่อยๆนะครับ ดูในรูปก่อนนะครับ ลักษณะถ้าสมมติเราไม่ถ่ายเป็นประจำ
อันนี้เขาตกค้างไงครับอย่างเงี้ย
อุ ก็จะมีการตกค้างของลำของ ของเสียนะครับอุจจาระที่ตกค้าง ก็จะทำให้ลำไส้เปลี่ยนเปลี่ยนรูปด้วยนะครับ
ที่ตกค้างนี่จะมีการอัดตัวและแน่นแข็งด้วยไหม
อ่า
ทำให้มีปัญหาการขับถ่ายออกยากอย่างที่กล่าวแล้วนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าไม่ไม่ขับถ่ายปกติเนี่ยมากกว่าหนึ่งวันปุ๊บเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นหรือช่วงที่ร่างกายต้องการน้ำไปไปลดความร้อนให้กับร่างกายเนี่ยก็จะมาดูดน้ำจากไอ้อุจจาระที่ค้างๆเนี่ย
อ๋อ
อุจจาระก็จะแห้งขึ้นแห้งขึ้นพอแห้งขึ้นปุ๊บก็แข็ง แล้วก็เคลื่อนตัวลำบาก
โอ้ยิ่งลำบากเป็นทับทวีเลยอืม
นะครับ อ่า ถ้ามีการต้องเคลื่อนตัวอยู่บ่อยๆอันนี้เป็นการสวนล้างลำไส้นะครับ ก็ปล่อยน้ำเข้าไปนะครับ บางทีก็เป็นน้ำสะอาดบางทีก็เป็นน้ำที่เราใส่
สมุนไพร
สมุนไพรที่เหมาะสมกับร่างกายนะครับใส่เข้าไป พอเข้าไปแล้วก็ล้างออกมาขับถ่ายออกมานะครับแล้วเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่
ต้องต้องให้เราต้องให้เวลาด้วยใช่ไหม
ประมาณยี่สิบนาที
คือช่วงที่ให้มันซึมแทรกไปใน ในอุจจาระที่แข็งเพื่อให้เกิดการคลายตัว
ครับผมใช่ใช่ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราทำซ้ำนะครับ ทำเพิ่มไม่ใช่ทำซ้ำทำเพิ่มไปเรื่อยๆในการทำดีท็อกซ์แต่ละครั้ง เราอาจจะทำสองครั้งสามครั้งใส่น้ำเข้าไปสองครั้งใส่ไปแล้วแล้วก็ขับถ่ายออก ใส่น้ำเข้าไปใหม่ขับถ่ายออกอันนี้ ครบแหละก็เรียกว่าครบรอบตั้งแต่ต้นจนจบของลำไส้ทั้งหมดนะครับ อันนี้นะครับ
เหมือนล้างลำไส้ใหญ่ให้สะอาดนะ
โอเคครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรา ทำการ ดีท็อกบ่อยๆนะครับสวนล้างลำไส้บ่อยๆปุ๊บ สักระยะหนึ่งลำไส้เราจะสะอาดนะครับ พอลำไส้เราสะอาดเนี่ยเห็นไหมครับรูปที่ด้าน ด้านขวามือ ด้านซ้ายมือของท่านนะครับจะเห็นว่าสีของลำไส้ ช่องของลำไส้ไม่สวยเลยนะครับสกปรกนะครับ
ดำดำคล้ำทีเดียวนะ
ดำคล้ำนะครับเลือดที่อยู่ผนังลำไส้ก็สูบฉีดไม่ดีนะครับ สีที่อยู่ข้างๆมันก็คือองค์ประกอบของ ของเสียทั้งหลาย มันจะทำให้สีไม่สวยสีไม่ดีนะครับสารพิษทั้งนั้น ทีนี้ถ้าเราทำความสะอาดบ่อยๆมันก็จะสวยจะดีขึ้นนะครับเลือดก็ไหลไหลเวียนได้ดีใช่ไหมก็ดูดซึมเอาของดีไปใช้ได้ ดูด แล้วก็ระบายของเสียออกมาได้ดีนะครับ การทำงานของลำไส้ก็จะ เป็นปกตินะครับแข็งแรงในการที่ขับออกขับละขับ ขับ อุจจาระออกมามีพลังในการ ขับ อุจจาระออกมานะครับ อันนี้เราต้องการให้ลำไส้ใหญ่เรา มีแบบไหนมีลักษณะแบบไหนครับ ข้างขวาดีหรือข้างซ้ายดี เลือกเอาเองนะครับ <laughs> อยากได้แบบไหนเลือกเอาเองนะครับการที่เราจะเลือกแบบไหนแล้วก็คือทำองค์ประกอบที่ดี ให้กับร่างกายเราร่างกายเราก็จะมี สภาพดีขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับเปลี่ยนกลับไปที่ภาพของลำไส้นะครับ รูป background นะครับ ทีนี้
เขาเขาไม่มีคนอยู่
อ
เขายังไม่เข้าใจ
ขอ ต่อไปเมื่อเราเห็นประโยชน์แล้วนะครับประโยชน์สามด้านมีอะไรบ้างครับหนึ่ง ขับ อุจจาระที่ข้างค้างไม่ถ่ายเป็นปกติออกมานะครับ สอง ขับเอาสารพิษ ที่ร่างกาย รับเอาไว้ด้วยการกินด้วยการสัมผัสทั้งหลาย ออกมานะครับ ช่วยเร่งขับออกมา สาม พลังงานความร้อนส่วนเกินหรือที่เรียกว่าร่างกายเรามีภาวะร้อนเกินไป นะครับ เอาเน้นออกมานะครับ ต่อไปเราจะทำ วิธีการทำนะครับเชิญเลยครับ ขอ หุ่น ดูตัวอย่างนะครับ อุปกรณ์เราที่ใช้นะครับก็มีขวด ดีท็อกพร้อมสายนะครับหนึ่งอย่างนะครับ ขวดก็คือขวดธรรมดานี่แหละครับขวดน้ำธรรมดาในขวดน้ำก็จะมีสายพร้อมกับขั้วนะครับแล้วก็ใส่เกลียวเข้าไปแล้วตรงสีเขียวตรงกลางเนี่ยก็คือ ตัวปิดล็อกนะครับปิดล็อก เวลาเราจะเปิดให้น้ำเข้าแล้วก็ ถอดนะครับ โอเคทีนี้เราก็ใช้น้ำหรือน้ำใส่ คลอโรฟิลล์นะครับ สมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือฤทธิ์ร้อนแท้แล้วแต่ว่าสภาวะร่างกายเรามีสภาพร้อนเกินหรือเย็นเกินนะครับ ถ้าร้อนเกินเราก็ใส่คลอโรฟิลล์อย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคทีนี้ก็ล็อกไว้ พอล็อกเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้ เขาเรียกว่า ไล่อากาศก่อนไล่อากาศนะครับไล่อากาศอ้าวถือคนหนึ่งให้เป็นเสาคนหนึ่ง นั่นแหละต้องใช้สองคนเพราะว่าต้องถือไว้คนหนึ่งอีกคนทำนะครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่ดีครับ
เวลา
ความสูงที่สูงจากจุดที่เรานั่งหรือนอนทำอยู่อะ
ให้ความสูงของขวดนี้สูงกว่ารูทวารเรา สอง สองฟุตนะครับสองฟุตหรือสองศอกนะครับเอาท่าท่านอนก่อนนะครับท่าพิเศษเลยท่าที่นิยมที่สุด
ประมาณสองฟุต
ดีที่สุดมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับก็ให้นอนตะแคงขวานะครับ
ช่วงที่เราสะดวกสบายอยู่ที่บ้านนะ
นะครับ เสร็จแล้วพอเราเติมน้ำแล้วล็อกไว้แล้วแล้วก็ ไล่ลมแล้ว ก็ <coughs> เอาเขาเรียกว่าวัสลีนหรือสารหล่อลื่นนะหรือเป็นน้ำก็ได้นะครับจุ่ม
น้ำมันพืชน้ำมันพืชก็ได้นะ
นะครับนะสมมติว่าเป็นวัสลีนหรือน้ำมันพืชก็ได้
เจน ว่านหางจระเข้
เจลก็ได้สบู่ก็ได้นะครับ
อืม ครับ
ให้มันหล่อลื่นให้เข้า แล้วก็ นอนท่านี้นะครับเสร็จแล้วก็ กะว่า เราจะสอดเข้าไปความยาวเท่านี้ประมาณนิ้วชี้เรา สอดแต่สายนะครับนิ้วไม่ต้องสอดนะครับ สอดความยาวเข้าไปเท่านี้
อ๋ออย่าเผลอ
แล้วเราก็เบ่งนิดนึง
อย่าเผลอสอดนิ้วเข้าไปใช่ไหม
เบ่งนิดนึงรูทวารจะค่อยๆเปิดแล้วเราก็ค่อยๆสอดเข้าไป ถ้าสอดแล้วยังไม่รื่น ก็อย่าฝืนนะครับพอมันลื่นแล้วแสดงว่ามันตรงแล้วตรง รูรูทวารแล้วแล้วค่อย ค่อยๆดันเข้าไปมันจะเข้าไปนะครับ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ละมือมาแล้วก็มาปลดล็อกนะครับให้น้ำค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ
ไม่จำเป็นต้องเปิดเต็มที่นะค่อยๆเปิดน้อยๆก็ได้หรี่ได้ใช่ไหม
ค่อยๆเปิดนะครับ
อืม
ถ้าเปิดแรงแล้วก็อยู่ตัวน้ำอยู่สูงน้ำจะเข้าไปแรง
ไหลเร็ว
มันจะไปกระตุ้นให้เราปวดถ่ายเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นค่อยๆเปิดทีละหน่อยนะครับ
ปวดเร็วยังไม่ถึง อืม
พอมันชินแล้วก็อาจจะเพิ่มให้มันเข้าด้วยสะดวกขึ้นนะครับพอมันหมดแล้ว เราก็ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะครับในระหว่างยี่สิบนาทีเราก็อาจจะลูบ นะครับ
นวดมีการนวดท้องด้วย
นวดท้องนะครับ
อืม
บางคนก็บอกว่า นวดวนขวานะครับ
นวดบริเวณลำไส้ใหญ่เนาะ
ลำหน้าท้องเรานะครับ นะครับ พอได้ยี่สิบนาทีแล้วเราก็ลุกขึ้นมาถ่าย นะครับพอไหม ถ้าทำครั้งแรก
แล้วถ้ารู้สึกปวดทนไม่ไหวถ้ากลั้นไม่ไหวอ่ะ
ๆถ้าสมมติว่าไม่ถึงยี่สิบนาทีแล้วทนไม่ไหวทำไงทดลองพยายามอั้นไว้
อั้นไว้นะ
นะอั้นไว้อีกทีหนึ่ง
เพราะถ้าจะได้ประโยชน์มากเนี่ยต้องอยู่ประมาณยี่สิบนาทีครับ
นะครับ ใช่ จะได้ประโยชน์เต็มที่จะได้อยู่ต้องอยู่ประมาณยี่สิบนาทีทีนี้ไม่ไหวจริงๆทำไงอั้นก็แล้ว เที่ยวหนึ่งแล้ว ก็ยังปวดอีก ก็ไม่ไหวก็ไปถ่ายซะ ไปถ่ายแล้วก็ทำใหม่
ทำซ้ำได้เนาะ
ทำทำซ้ำ นับเวลารวมกันแล้วให้ได้ประมาณยี่สิบนาทีที่น้ำอยู่ในท้องอยู่ในลำไส้
อ๋อครับ อืม
ถือว่าจบ ทีนี้มันอยู่ว่าถ้าเราทำมากเกินไป เราจะเริ่มรู้สึกว่าหนาวสถานเพราะอะไรพอเราทำหลายๆครั้งปุ๊บเนี่ยพลังงานความร้อนมันออกไปมากมากอุ้ยเรารู้สึกว่าเย็นแล้วอันนี้ต้องหยุดเลยนะ
อืม
แสดงว่าเย็นเกินไปแล้วหยุด อันนี้เป็นหนึ่งท่านะครับทีนี้ท่าที่ท่าถัดไป ท่านั่งนะครับท่านั่ง นั่งอยู่ที่ฝา ที่โต๊ะก็ได้ที่เก้าอี้หรือที่ โถส้วมนะครับเป็นโถชักโครกนะมันจะได้พอดีนั่งได้พอดี ก็เบี่ยงข้าง นะแล้วก็ เบ่ง เบ่งถ่ายให้รูทวารเปิดแล้วก็สอดเข้าไปเหมือนเหมือนกันนะครับวิธีการนี้ ต้องจำไว้ว่า น้ำต้องอยู่สูงจากรูทวารประมาณสองศอกนะครับสองศอกหรือสองฟุตนะครับโดยประมาณนะครับ เหมือนกัน ค่อยเปิดน้ำพอพอเข้าเข้าที่ดีแล้วก็มาเปิดน้ำแล้วก็ให้ค่อยๆไหลเข้าไปประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็ไปถ่ายก็ถ่ายนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ท่าต่อไปคือท่าที่ สามคือท่ายืนนะครับ บางทีเรียกว่าเทพี นะครับ ยืนอยู่ที่ข้างๆฝาโถก็ได้แล้วก็แล้วก็ยกขาข้างหนึ่งนะครับ รูทวารจะค่อยๆก็ก็เปิดมาสะดวกที่จะสอดเข้าไป เหมือนขั้นตอนเหมือนตอนแรกเปียบนะครับ เมื่อใส่น้ำ เรียบร้อยแล้ว ก็ เอาปลาย สายนะครับ จ่อแล้วก็เบ่งนิดนึง แล้วก็ค่อยๆสอดลงไป ถ้ามันลื่นมันคล่องตัวก็แสดงว่าถูกแล้วถูกตำแหน่งแล้วก็ค่อยๆสอดเข้าไป แต่ถ้ามันสอดไม่เข้าแสดงว่าไม่ตรงตำแหน่งอย่ายื้ออย่าอย่าพยายามดุลนะครับเดี๋ยวจะบาดเจ็บ ก็คือจะเจ็บนะครับ ชักขึ้นมาใหม่แล้วก็สอดเข้าไปใหม่นะครับถ้าตรงปุ๊บมันจะง่ายนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมทุกอย่างพอปล่อยน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยประมาณยี่สิบนาทีก็ไปถ่ายนะครับ คนยังไม่เคยทำ ครั้งแรก สุดยอดเลยครับคือกลิ่น จะแรงมากนะครับไปทดลองครับ พอทำเสร็จแล้วอู้จะรู้สึกว่าอุ้ยโปร่งโล่งสบายตัวเบาเลยนะครับจะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เมื่อทำเสร็จแล้วต้องล้าง อย่าลืมล้างสายล้าง
ใช้น้ำสะอาด
ใช้น้ำสะอาดแล้วก็ เป็นน้ำสบู่นิดนึงนะครับ แล้วก็พอน้ำสบู่ล้างไปรอบหนึ่งแล้วก็น้ำสะอาดล้างซ้ำอีกนะครับ พอที่จะเก็บก่อนที่จะเก็บ ตัวขวดนี้ต้อง สลัดให้แห้งนะครับแล้วโดยเฉพาะสาย
บริเวณปลาย
วิธีการ
บริเวณปลายให้สะอาดเป็นพิเศษ
วิธีทำให้สายแห้งด้วยการจับตรง ตรงตรงกลางนะครับที่เป็นตัวล็อกนะครับจับไว้แล้วก็เหวี่ยง เหวี่ยงสักหนึ่งนาที น้ำที่อยู่ในสายก็จะสลัดถูกเหวี่ยงออกไปก็ในข้างในก็จะก็จะหมาดๆแห้งๆนะครับจะดีที่สุด
ใช้ได้อีกหลายครั้ง
จะใช้ได้หลายครั้งนะครับ ก็ไปผึ่งไว้ในที่โล่ง นะครับในห้องน้ำก็ได้ตรงไหนที่มันโล่งๆนะครับ
ไม่ต้องไปตากแดดนะ
ไม่ต้องตากแดดนะครับ
จะเสื่อมเร็ว
ทีนี้ถ้าเราไม่ทำความสะอาด มันมีความชื้นอยู่เชื้อราจะมากิน ขอบคุณครับครับจบแล้วครับ ทีนี้ที่ติดค้างไว้คือสองคำถามคำถามหนึ่งคือว่า ก็ถ่ายอยู่ทุกวันแล้ว ยังต้องดีท็อกอีกหรือ ก็ประโยชน์มันสามอย่างไง ใช่ไหมเราถ่ายด้วยปกติแล้วได้เราได้ประโยชน์หนึ่งอย่าง แต่ประโยชน์อีกสองอย่างเราได้เราไม่ได้ ก็อยู่ที่เราอยากจะได้ประโยชน์อีกสองอย่างไหมถ้าอยากจะได้ก็ทำนะครับเลือกเอาได้นะครับอยากจะได้ประโยชน์แค่ไหนเพราะว่าดีท็อกมีประโยชน์ถึงสามอย่าง นะครับ ทีนี้ประเด็นที่สอง ทำอันนี้ไม่ธรรมชาติ
เออ
ไปฝืนธรรมชาติ
อืม
การ ปกติเราอะ ถ้ามนุษย์เรา ถ้าเราไม่แปรงฟันอะการที่เราแปรงเข้าไปอยู่ในซอกฟันเนี่ยอยู่ในฟันช่องปากเนี่ย มันก็คือไม่ธรรมชาติ
ผิดธรรมชาติ
แต่พอเราทำความสะอาดแล้วเรารู้สึกยังไง
ผิดธรรมชาติ
แปรงฟันแล้วเช้าตื่นขึ้นมาแปรงฟันรู้สึกว่าปากสะอาด รู้สึกสบาย หรืออีกอย่างหนึ่ง ปกติสัตว์อื่นเขาไม่อาบน้ำมีมนุษย์เราเนี่ยอาบน้ำ พอเวลาเราอาบน้ำแล้วเป็นไง โอ้รู้สึกว่าตัวสบายสดชื่น อันนี้ก็คือไม่ธรรมชาติแต่ว่าการที่ทำให้ไม่ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับร่างกายใช่ไหม โอ้ถ้าสมมติว่าเรา ทำความสะอาดให้กับลำไส้ใหญ่เราอีกอย่างหนึ่งประโยชน์ตั้งสามอย่าง เอาไหมครับ ตัดสินใจเอาเองครับแล้วแต่ท่าน เลือกเอาได้เลยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นงานจบ สิ้นการบรรยายการ ทำดีท็อกสวนล้างลำไส้ใหญ่ ถ้าท่านสนใจ กรุณา ทำในค่ายนี้ พอท่านทำแล้ว มีปัญหารีบถามจิตอาสาทันทีท่านจะได้ประโยชน์เต็มที่ถ้าท่านไม่ทำในที่นี้กลับไปบ้านเกิดปัญหาขึ้นมาจะถามใครล่ะ นะครับ ทำในที่นี้ดีกว่าได้ประโยชน์ทันทีขอบคุณมากครับ
ค่ะกราบขอบคุณ